บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกๆท่าน FC ปลาลงเยอะมาก FC โอ้ ผมมาช่วงวันยังไม่มีนะผม น้ำไม่ไหลนะ แต่ว่าปลาลงเยอะมาก FC ดูนะผม โอ้โห ดู โอ้โห โอ้ย นะ มีปลาหมอ ปลาค่อน้อยนะครับผม โอ้โห ดู FC ดู โอ้ my god ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเอาครับผม โอ้โห ดูสิปลา ปลาเพียบเลยครับผมเนาะ มันยังลงไม่หมดนะพี่เนาะ อยากจะลงมาเรื่อยๆนะครับผม ดู FC ดู ปลา ไซส์สวยๆนะ FC โอ้โห มา FC ดูข้างบนนะ ข้างบนน้ำไม่ไหลแล้วเนี่ย น้ำไม่ไหลแล้ว แต่ว่าตัวปลายังมีเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆนะผมปลา โอ้โห FC เพียบ ปลาเพียบสิ มีแต่ปลาเท่านั้นเลย FC นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเอาครับผม หรือไม่ก็เดี๋ยวค่อยลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แจ๋วเลยนะครับ ไป FC ขึ้นไปนะครับ สุดยอดเลย ดูข้าว ข้าวสุดยอด FC สวยงาม สวยงามมากครับผม อดโชว์ไม่ได้พี่นะ สวยเกินนะครับผม โอ้โห FC รวงยาวมากนะครับผม <coughs> โอเคนะครับผม ไม่น่าเชื่อปลาเยอะมาก FC โอ้ กบก็มี กบก็มี เอ้า กบก็มี เอ้า ไป โอ้โห สมบูรณ์จริงๆ ครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ